จริงหรือเปล่าที่ว่าโอวาเคยคิดจะฆ่าตัวตายในช่วงที่เจอวิกฤตของโควิด สิบเก้า เกิดอะไรขึ้น
คือตอนนั้นนะคะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าค่ะคุณอา เราเป็นคนที่แบบทำงานมาตลอดโอวาทำตั้งแต่เรียนเรียนที่มหาลัยเพราะพ่อแม่ไม่ได้มีเงินมากโอวาทำ
อืม
สอนพิเศษเสาร์อาทิตย์
อืม
วันปกติก็ ต้องบอกอาจารย์อะวันไหนมีสอนก็แบบขอลาอาจารย์ไม่เข้าไม่เข้า sit in อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทำงานมาตลอดจน
อืม
แม้กระทั่งทำทำงานในเอ่อเอ่อเรียนจบแล้วใช่ไหมคะเข้าสู่ตลาดแรงงานโอวาก็ยังสอนพิเศษเสาร์อาทิตย์ไม่มีวันหยุดเลยไม่เคยมีวันหยุดเลย
สอนอะไร
สอนสังคมกับภาษาไทยค่ะเอ่อเด็กที่จะแบบ
อ๋อ
admission entrance อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะพอพอกลับมาถึงนั้นแล้วก็เรารู้สึกว่า
โอ้ตัวตาย
เรา depress หรือเราเครียดเราเป็นคน hyper แล้วแบบกลับมาอยู่บ้านอยู่นิ่งๆอะคุณอาเดือนหนึ่งก็แล้ว ตอนแรกเรานึกว่าแบบ
อืม
โควิดจะเป็นเหมือนไข้หวัดนกโรคซาที่แบบมาเดือนสองเดือนก็หายใช่ไหมครับนะ
อืมไป
สามเดือนก็แล้วสี่เดือนก็เริ่มเครียดแล้ว
โอ้อืม
เราก็อยู่ในห้องเก็บตัวอยู่ในห้องอย่างที่บอกไปแบบ ต่างจังหวัดอะคุณอาเขารู้จักกันทุกคน
อืมอืม
ชาวบ้านเขามาถามอ้าวลูก แม่ไปทำงานอ้าวลูกตกงานหรออ้าวไปส่งเรียนมาตั้งสูงอ้าวเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็เลยเก็บตัว
อืม ส่งเรียนมาตั้งสูงทุกคนรู้จักกันหมดแล้วมาถามกันอย่างนี้เรียนตั้งสูงแล้วมานั่งเหมือนเหมือน
ใช่ ตกงานเหมือนเกาะพ่อแม่กินนะคะ
ต้อง อุ๊ย เหรอแรงเลย
แรงแรงจริง
เออ
แล้วเราโอวาคนเดียวไม่เป็นไร
อืม
แต่เราเห็นแบบว่าคนที่รับแรงกระแทกคือคุณพ่อคุณแม่
อืม
ตอนนั้นก็เลยแบบว่าเครียดมากๆเครียดมากๆจนแบบว่าอยู่ในห้องแล้วก็แบบหยิบยา ยาแก้แพ้แบบกระปุกใหญ่เท่านี้ค่ะมาจะกิน
อืม
จะกรอกเข้ามาปากเราเราแบบ ร้องไห้เสียงสะอื้นมันคงจะแบบเสียงสะอื้น แม่ก็เปิดประตูเข้ามาเจอ
อืม
แม่ก็แบบปัดมือออกปัดยาออกจากมือหมดเลยอะค่ะ
อืมอืม
เออแล้วก็แบบเอาน้ำแดงวิ่งไปเอาน้ำแดงอะที่บ้านมีน้ำแดงอยู่กรอกปาก
อืม อืม
คือเขานึกว่าเรากินแล้วอะค่ะ
นี่ว่าเรากินไปแล้วเออเออ
<laughs> แล้วแบบน้ำแดงพุ่งออกจมูกฟูดฟูดฟูด
เออเออเออ
เออนั่นแหละค่ะ
เออ
พอสุดท้ายแล้วเราก็ได้เคลียร์กับเขา
ว่า
ว่าเราเครียดมาก
อืม
คือตอนแรกเราอาจจะเก็บตัวว่าเราแบบไหวฉันยังไหวแล้วเขาก็ไม่รู้ตัวว่าเราพยายามขนาดไหนตลอดการแบบอยู่เอ่อสามสี่เดือนในห้องว่าแบบแก้เรซูเม่ส่งไปหางานส่งงานตลอด
อืม
แต่เขาก็ไม่รู้เขานึกว่าแบบลูกอยู่เฉยๆเออเมื่อไหร่จะหางานอะไรอย่างเงี้ยเขาทุกคนต่างเครียดนะครับคุณอา
อืม
แต่พอวันหนึ่งที่เราได้คุยแล้วอะมันปลดล็อกมันทำให้เราได้ได้ตั้งสติ
อืม นี่คือก่อนที่จะไปเห็น สิบตันของแม่ข้าวข้าวข้าวเปลือกสิบตันของแม่ที่ตั้งตั้งอยู่ใช่ไหมอันนี้คือก่อนที่จะไปเห็น
ใช่ค่ะเพราะเพราะตอนนั้นเราตั้งเป้าเราตั้งเป้าว่าเราต้องหางานในกรุงเทพ
อืม
เราก็เลยตั้งเป้ามองไปหามองไปหาที่โกของเราก็คืองานที่อยู่ที่กรุงเทพ
อืม
แต่พอได้เคลียร์กับแม่แล้วอ๋อสงสัยโควิดมันไม่ไปจากฉันแล้วแหละสี่เดือนกันแล้วห้าเดือนกันแล้วเลยตั้งสติได้ก็เลยมองเห็นพอพอสติมาปัญญาเกิดค่ะ
อืม สติมาปัญญาเกิดก็รอดมาได้พอหลังจากคุย กับแม่ก็คือเขาเรียกปลดล็อก
ใช่ค่ะ
ปลดล็อกถามถึงตรงพอถึงตรงนี้ก็ต้องก็ต้องถามถึงว่าอ้าวแล้วแล้วที่เราเป็นเพศทางเลือกแบบนี้ แอล จี บี ที คิว แบบนี้เนี่ย พ่อแม่ว่ายังไงเขาเขาเครียดไหม
ตอนแรกๆพ่อก็รับไม่ได้
อืม
พ่อจับหนูไปซ้อมมวยแบบว่าเขาค่ายเป็นกะเทยนักมวย
เออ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 
<laughs> นั่นแหละค่ะเพื่อให้ลูกเพื่อเขาคิดว่า
เออ
อาจจะเปลี่ยนลูกได้
อืมอืมอ่ะแต่แต่นั่นคือเด็กๆตอนมัธยมหรือเปล่าอ่าโอเค
อืมแต่แต่เปลี่ยนไม่ได้ ใช่ตอนเด็กๆค่ะ
เอ่อแต่ว่าตอนเนี้ยกำลังพูดถึงในช่วงโควิดเนี่ยชาวบ้านเขาว่าแบบเนี้ยกะเทยไม่ทำงานอะไรต่ออะไรเกาะพ่อเกาะแม่กินมีไหมความเป็นเพศทางเลือกของเราหรือว่าความเป็นเพศสภาพของเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการที่เขามาดูถูกเรา
อืมอืมอืม ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะ
อืม
เป็นส่วนหนึ่งแน่ๆเพราะว่าชายหญิงก็ตกงานนอนอยู่บ้านเยอะแยะเต็มไปหมดไม่เห็นพูดถึงเลยพูดถึงแต่กะเทย
อ่า เออเออมันไม่แฟร์ก็ตรงเนี้ยเออ
<laughs> มันไม่แฟร์มันไม่แฟร์
อืม
มันไม่แฟร์กับหนู
ใช่โอวาก็คือกลายเป็นเอ่อเพศสภาพที่ถูกคนบูลลี่มาแต่ไหนแต่ไรด้วยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วพอประสบความสำเร็จในเรื่องการขายข้าวขายข้าวได้ปี เรือนล้านบาทแล้วกำลังจะเอ่อขึ้นไปได้เรื่อยๆเนี่ยยังถูกบูลลี่อยู่ไหม
ยังถูกอยู่ค่ะ
เออ
คือเด็กๆเนี่ยเวลาเอาวัดถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหมไอ้กะเทยกะเทยระวังกะเทยจับ
ระวังก็เลยชอบโอ้ยโอ้ย
What
เออ
ฉันไปจับตัวทำไมหนูลูก พี่จะไปจับหนูทำไมลูกอะไรอย่างเงี้ยอย่างไร <laughs> คือคุณอาต้องเข้าใจว่าเรื่อง
เออ
generation gap
อืม
อ่า
ช่องว่างระหว่างวัย
ช่องว่างระหว่างวัย
เออ
คือเขาไม่มีพ่อแม่เขาอะต้องมาทำงานที่กรุงเทพฉะนั้นเด็ก กับคนแก่
อ่า
เขาคนแก่เขาก็ไม่รู้จะสอนเด็กยังไงบอกว่าเอออ่ะถ้าอยู่กรุงเทพอาจจะไม่เด็กๆจะอาจจะไม่มีการบูลลี่แล้วก็ได้เพราะว่าพ่อแม่ดูแลอยู่ใช่ไหมคะคือสอนมันเป็นเทรนด์ของโลกว่าแบบเรื่องเรื่องเพศอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เรื่องเรื่องเรื่องความหลากหลายทางเพศอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ ต่างจังหวัดอะคุณอา
อืม
เราว่าก็ไม่ได้โกรธเด็กหรอกว่าเข้าใจอะค่ะเข้าใจมากกว่าว่ามันมีแกลบช่วงนี้อยู่
อืม